อ๋อยกก่อนยกก่อน
มามามาน้ำไม่ได้น้ำนี่
โอ้ย
โอ้ยเป็นตาจวดเดี๋ยววะ
เลย โอ้เมื่อคืนฝนตกแห้ง ไต่อึ่งได้ตอนบักหลายทั้งกบทั้งเขียด นี่กำลังต้มอยู่กำลังต้มอยู่ ใส่ใบมะขามอ่อน
โอ้บอกยังตมบึ้งนี่ข่อยคือทอดไปอ้วนเลยวะเราไปใส่ละเฮือไอ้
เฮ้ยเมื่อคืนนี่เรามีวงดนตรีด้วย
มามาลิ้นให้ลิ้นให้
มามาเรียนมาเมื่อคืนเรามีวงดนตรี เราไปเรียนพุ่นน่ะวงดนตรีแถวพุ่น
เอาเจ้าเจ้าเจ้า
แถวทางยัง
ถอนถอนถอน
ทางสารคาม ว่าขอตัวไปนอนวู้ลงไปนอนในทางฟาร์ม
โอ้
ป่านนี้นอนหูเมียไปวู้ ไปไหนไปไหนแป้งยกไป
เอาแบ่งเอา
เออ
ยกเฮ้ยมาจวดมึงเลยเจ้า
จวดจวดจวด
อืม
เฮ้ยผมยังอ้วนแล้วไปนอนแต่ก็หูเมียไปบู๊ไม่ไปกวนเนาะ ที่นี่เรียนนักดนตรีเลยเอ้า
โอ้ย
เลิศคักมันไว้
มาจังไหนน่ะมาที่นี่เอ้านอนตื่นแล้วบ่ครับพ่ออ้วน
โอ้ยว่าสิไปนอนหลับเอาสิไปนอนอยู่ฟาร์มพุ่น
หลับ
บ่ได้นอนซ้ำอากาศเย็นดีไปนอนอยู่ข้างคอกหมู
เอ้า โอ
ผมไม่ใหญ่บ่ได้นอน
้
โอ้ยเจ้าแนวเลย
เป็นจังไดอยู่นี่คือบ่ได้นอน
อึ่งมันสิเซิงกัน เสียงเอื้องซ่องกันอยากไรเสียงเอื้องซ่องกัน
อย่าว่าเถอะ เสียงอึ้งสร้างกันแนวไหนอยู่วะที่นี่
โอ้ยมันเซิงกันตัวเนาะก็ได้ยินเสียงมันเว้าไหม
เหมือนแล้วบัดนี้
เว้าแบบไหนอยู่นี่พวกอ้วน
เว้าตัวเนาะมันได้ยินเสียงตัวผู้มันเว้า กับตัวแม่
เออ
มันละว่างาง
ว้าย
งาง มันพอเข้าตัวแม่ก็ห้องขึ้นได้มาเนี่ย
มาจังไหนล่ะครับ
เอาเถอะเอาเถอะเอาเถอะ
ว้าย
เอาเถอะเอาเถอะเอาเถอะโอ้
เฮ้
ยว่าไปเฮ็ดเสื่องกันนักเกียกบมันเปียมาทั้งข้าง
ย มีกบอีกบ่ครับมาที่นี่
กบห้องใส่
เออห้องวางไหนครับ
มันเฮ็ดบ่เป็นไร เมบ
นั่น
เมบว่า โอ้ยว่ะ
กบห้องนี่พ่อ
กบห้อง
ใครอยู่มีแต่กบกับเอื้อง
มาลองสิไข่บาดนี่ เป็ดมันว่าสิพาลูกมาเล่นน้ำอยู่ข้างน้องนั่น
มีเป็ดอีก
แม่มันยางมามันเลยเห็นเอื้องสร้างกัน
น่า
มันย่านลูกมันใจแตก
มาที่ไหนล่ะพ่อ
มันเลยเอิ้นใส่ลูกมันกลับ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 โอ้
เป็ด เป็ดเอิ้นลูกครับ
ย กลับย่านลูกมันเห็นเอื้องสร้างกัน
คือเป็ด
เฮ้ยเนาะ
จังไหนพ่อจะบอกจังสั้นหรอก เป็ดเทพมันจอบมันกระโดดแล้ว
มันจ่อมันจะทนแล้ว
มันเลยห้องใส่เป็ด ห้องว่า
อย่าปาก
มึงเอ้ยกูสินอนกูนอนกูนอนสิเงียบ
โอ้ยเนาะ
ขี่เจียมอยู่ทั้งต้นสำสา
มีขี้เกียจวะ
เห็นเอื้องสร้างกัน ห้องลงมาใส่อีก
ว่าที่ไหนหรอวะ
กูสิได้รับไปเนาะมึง
เออ
ขี่เจียมบ่พ่อ
ปันไหนหรอวะ
กับแจ้อีกบาทนี่
จับแก้กันมา
ห้องใส่คือกัน
ว่าที่ไหนวะ
คักแท้
เออ
คักแท้
นั่น
คัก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 แท้
โอ้จับแก้ดีนะ
เฮ้ยกูเหลือคืนด้วยสัน นอนแมงแล้วลุกขึ้นมาเห็นอึ้ง แต่ฟ้องไปไกลๆคน
เนี่ยมันคือขัดขวางความสูงกูแท้วะที่พ่อ
หมูน้อยอยู่ในคอกในห้องใช่ไหม มันเห็นพ่อเตะอึ้งมันถือกัน
พ่อมาที่ไหนล่ะพ่อ
เอาอี เอาอี
โอ้ย
ก
คือปวดหัวแล้ว
ย่างมาจากฟาร์มย่างมาจังไหนจัง มาพ่อไก่
เอาผมมาว่าตรงนั้นนะครับมาพี่มาพี่ละ
มาพ่อไก่
มาพ่อไก่อีก
ห้องด่าพ่ออีก
เอาไก่วางได้พ่อ
มันห้องใส่มันสิสร้างพ่อตัวเองพ่อใจอึ้ง
อ่ะ
บัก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 ฮา
นั่น
บัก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 ฮาโอ้
นั่น มามามาตรงนั้นนะมาพี่นะมามามาพี่ละ
นอนแม่งเขาวงเหลาดีแล้วบ่ได้รับได้นอนหรอก
เออเออเอามาตรงนั้นมาเองมันรอดพ่อ
ไปเล่นดนตรีซ้อนแจ้งซ้อนหุ้งก็บ่ได้รับได้นอน
เออ